สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพิสูจน์บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันนะคะ ซึ่งการพิสูจน์มีด้วยกันหลากหลายวิธี แต่ในคลิปนี้เราจะมาพิสูจน์โดยใช้วิธีการใด เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การพิสูจน์บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ จากรูปกำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี มี เอ บี เท่ากับ C หน่วย บี ซี เท่ากับ A หน่วย และ เอ ซี เท่ากับ B หน่วย โดยที่ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสอง เราต้องการพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม เอ ซี บี เป็นมุมฉากหรือไม่ การพิสูจน์นะคะ ก่อนอื่นเลย เราต้องสร้างรูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ ขึ้นมาก่อนหนึ่งรูป จากนั้นกำหนดให้ด้านประกอบมุมฉาก บี เอฟ ยาว B หน่วย อี เอฟ ยาว A หน่วย และกำหนดให้มุม ดี เอฟ อี เป็นมุมฉากค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มพิสูจน์กันเลยนะคะ การพิสูจน์นะคะ จากรูป เราจะเห็นว่า เอ ซี เท่ากับ ดี เอฟ ซึ่งก็คือ B หน่วย และ ซี บี เท่ากับ เอฟ อี ซึ่งก็คือ A หน่วย จะได้เป็น เอ ซี เท่ากับ ดี เอฟ เท่ากับ B และ บี ซี เท่ากับ อี เอฟ เท่ากับ A ซึ่งจากรูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ นะคะ จากรูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ จะได้ ดี อี กำลังสอง เท่ากับ A กำลังสอง บวก B กำลังสอง โดยทฤษฎีบทพีทาโกรัส และจากรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี จากรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี จะได้ C กำลังสอง เท่ากับ A กำลังสอง บวก B กำลังสอง จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ในขั้นแรกค่ะ จากสิ่งที่กำหนดให้ ให้ โดยสมบัติการเท่ากัน เท่ากัน จะได้ว่า ดี อี กำลังสอง เท่ากับ C กำลังสอง นั่นคือ ดี อี เท่ากับ C นั่นเองค่ะ ซึ่งจาก ดี อี เท่ากับ C แสดงว่า ดังนั้น สามเหลี่ยม ดี อี เอฟ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เอ บี ซี โดยความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้าน ซึ่งก็คือมีด้านยาวเท่ากันสามคู่นั่นเองค่ะ ด้าน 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 จะได้ มุม ดี เอฟ อี เท่ากับมุม เอ ซี บี เท่ากับ เก้าสิบ องศา เพราะมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ จะมีขนาดเท่ากัน นั่นคือ สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก มุมฉากที่มีมุม เอ ซี บี เป็นมุมฉาก ตามที่ต้องการพิสูจน์ ดังนั้นการพิสูจน์บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสในข้อนี้เป็นจริง จบการพิสูจน์ไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ